อ่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นอีกอันหนึ่งที่เป็นไวกิ้ง อ่า ขั้นแรกก็เอารูปลงมาก่อนที่เราต้องใส่ ก็จะแยกออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ใช้สี่เหลี่ยม ตรงเครื่องมือนี้เนี่ยกดไปที่หน้าแรกนะครับ มันจะมีเครื่องมือ เป็นพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้มาใช้ ผมจะใช้เป็นอันนี้ แล้วก็ลากให้มันเป็นขนาดเสา ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป ก็ขนาดพอดีพอดี ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ให้มันอยู่กึ่งกลาง แล้วก็ให้เรืออันนี้อยู่หน้าสุด แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นปรับสี อ่ะ สีตามที่เราเลือก อ่ะ ผมก็จะเอาสีประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาเส้นขอบออก แล้วก็กดที่เสาอันนี้ อ่ะ กด Ctrl ค้างก่อนแล้วเลื่อนเข้าไป เป็นการซูม กดที่อันนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กด Ctrl ค้างครับ แล้วก็คลิกซ้ายแยกออกมา อ่ะ มันจะเป็นการ Copy แล้วเราก็ตั้งให้มันตรงกับตรงกับเสานี้ เสร็จปุ๊บ ให้เราทำการเอาไม่มีขอบ ไม่มีกรอบ แล้วก็ไม่เติมสีให้มันเป็นใสๆ แล้วก็กดชิปค้าง กดติ๊กอันนี้ทีหนึ่ง แล้วชิปค้าง แล้วก็ติ๊กอันนี้ แล้วก็ Control แล้วก็ตัว G มันจะเป็นการรวมกันระหว่างสองอันนี้ หรือไม่ก็คลิกขวา หรือไม่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ครับ คลิกขวา แล้วก็จัดกลุ่ม แล้วก็จัดกลุ่ม นี่ แล้วก็ กดชิปค้างอีกทีหนึ่งแล้วก็กดที่เรือ ไอ้อันนี้เรือไว้เนี่ยหน้าเสา กดนี้ชิปค้าง ให้มันกรุ๊ปแล้วก็จัดกลุ่มเหมือนกัน ให้มันกรุ๊ปกัน เสร็จปุ๊บไปที่ ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เลื่อนลงมา ไปที่ปั่น อ่า เสร็จปุ๊บ กดคลิกขวาที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกตัวเลือกเอฟเฟกต์อันนี้ก็ปรับเป็น ผมจะให้มันแกว่งไปด้านซ้ายแล้วกลับมาที่เดิมแล้วก็แกว่งด้านซ้ายอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณ หกสิบองศา แล้วก็ไปกลับ แล้วก็วินี้ก็เป็นประมาณสามวิแล้วก็เล่นจน สิ้นสุดอันนี้ก็ปรับเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ อ่าก็ตกลง ก็จะประมาณนี้แล้วก็เอาเสา มาตั้ง อ่าแล้วก็ กะระยะให้มันตรงกลางที่สุด อ่าแล้วแต่ว่าเราจะวางไว้ตรงไหน แล้วก็ทำการคลิกขวาที่เรืออันนี้ ระยะไว้หลังสุด แล้วก็ลองเล่นดู ประมาณนี้ครับ